เป็นบทสรุปคดีที่ครูไพบูลย์แสงเดือนนักแต่งเพลงแล้วก็เจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอนี่แหละได้ยื่นฟ้องนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับก็ในข้อหาหมิ่นประมาทหลังจากที่นายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยได้พูดพาดพิงนะฮะทำให้ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจครอบครัวจนเกิดกระแสดราม่าขึ้นมาจึงขอปกป้องตัวเองและครอบครัวด้วยการยื่นฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็นเงินยี่สิบล้านบาท
ซึ่งล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวานนี้นะฮะศาลจังหวัดเลยนี่แหละก็ได้มีการอ่านคำพิพากษาในคดีนี้นะฮะโดยมีนายห้างประจักษ์ชัยนี่แหละพร้อมกับทนายความก็เดินทางไปที่ศาลเพื่อรับฟังคำพิพากษานะฮะขณะที่ครูไพบูลย์แสงเดือนนี่แหละเขาส่งแค่ทนายความนะฮะมาเป็นตัวแทนรับฟังคำพิพากษาโดยศาลนะฮะมีคำพิพากษาให้จำคุกนายห้างประจักษ์ชัยนะฮะเป็นเวลาสี่ปีสิบหกเดือนโดยไม่รอลงอาญานะฮะแล้วก็สั่งให้จ่ายค่าเสียหายนี่แหละหนึ่งล้านบาทนะฮะจากนั้นนายห้างประจักษ์ชัยพร้อมกับทนายความนี่แหละก็ยื่นเรื่องขอประกันตัวเพื่อสู้คดีต่อไปนะฮะ
สิบหกเดือน โดยก่อนหน้านี้นะครับครูไพบูลย์เนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับบอกว่าสำหรับการฟ้องร้องครูประจักษ์ชัย ยี่สิบ ล้านเนี่ยเป็นการประเมินเอาว่าฟ้อง ยี่สิบ ล้านบาทมันมากกว่าความเสียหายของผมหรือเปล่าสิ่งที่ผมได้รับผลกระทบจากตัวผมครอบครัวองค์กรของผมและภรรยาใหม่ของผมก็ได้รับผลกระทบจากการทำงานทำให้มูลค่าความเสียหายมันมากกว่าทางจิตใจทำไมไม่จบสักทีมันเป็นเรื่องของผมและอดีตภรรยาซึ่งมันจบไปแล้วสามปีและมีการพูดตกลงกันแล้วเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันดูแลช่วยเหลือและห่วงใยซึ่งกันและกันเป็นพ่อที่ดีของลูกซึ่งต่อมาเนี่ยนายห้างประจักษ์ชัยก็ได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กใช่
หลังจากที่เมื่อวานนี้หลังจากศาลมีการอ่านคำพิพากษานะฮะซึ่งนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะเขาก็บอกว่าเนี่ยช่วย ‘เอ๋ มิรามาปีกว่าโดนคดีหมิ่นประมาทคดียังไม่สิ้นสุดประกันตัวออกมาสู้คดียาวๆไปนะฮะเขาก็ขอบคุณทุกกำลังใจนั่นแหละเขาบอกว่าเนี่ยฟ้ามีตาครับนะฮะซึ่งนายห้างประจักษ์ชัยก็บอกว่าผมไม่เสียใจนะว่าผมช่วยผู้หญิงตาดำๆคนหนึ่งที่ถูกรังแก วงเล็บก็บอกว่าเนี่ยผมโดนคดีหมิ่นใครเนาะโดนคดีพรากผู้เยาว์ล่วงละเมิดทางเพศนะฮะนี่เป็นความเคลื่อนไหวของนายห้างประจักษ์ชัยนอกจากนั้นยังไม่พอเจ้าตัวโพสต์ต่ออีกนะฮะบอกว่า
อ่า
save ประจักษ์ชัย save ‘เอ๋ มิรานะฮะช่วยผู้หญิงผอมๆตาดำๆคนหนึ่งเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งนอนกระบะได้นอนนำนะฮะญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ดันโดนคดีหมิ่นประมาทนะฮะเขาก็วงเล็บอีกนะบอกว่าสร้างเถอะกูเสือกเองนะฮะก็เหมือนจะบอกว่า ช่างมันเถอะเราไปเสือกยุ่งกับเขาเองแต่คือเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาช่วยเหลือผู้หญิงตาดำๆคนนึงแต่ก็ต้องถูกดำเนินคดีนะฮะอ่ะอันนี้ก็ติดตามมาต่อไปเขาประกันตัวเพื่อจะสู้คดีต่อนะฮะจะจบยังไงก็รอติดตามกันนะครับ
อ่ะเพราะว่าต้องดำเนินในชั้นศาลชั้นขั้นต่อไปอะเนาะ